ทีนี้
เรียน
นะลองดาวน์โหลดแอป Spatial ใน store ดูดิ คนใน store ดู Spatial มีไหม ปึ๊บเออเนี่ยไอคอนเหมือนกับของเราไหม
ค่ะ
เหมือนเลยติดตั้ง ปั๊บ โอ้จวดเลยไว้ แรงมาก กี่เมกอะร้อยเก้าเมก คือใน Spatial มันสามารถเล่นได้ในโทรศัพท์ก็ได้
เน็ตเน็ตเหรอคะ
ในทั้งเครื่อง Mac เครื่อง Windows ได้หมด นะก็เป็น user เราเป็นอีเมลเราเนาะอันนี้อีเมลเราอีเมลเดียวกันกับที่ทำในคอมไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู นะงานทุกอย่างที่เรา ทำในคอมก็จะอยู่ในโทรศัพท์ นะถ้าเกิดทำเนื้อหาประจำบทเสร็จแล้ว present ในโทรศัพท์คิดว่า present ได้ไหม
ได้
จะได้เหรอ ได้ไหมนะ
ได้ค่ะได้
ได้ได้ได้ก็ได้
ได้ก็ได้
ได้ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ได้ก็ได้
ได้ก็ได้ได้ก็ได้วะ โอเคเดี๋ยวลองดู ปึ๊บปึ๊บโอ้เครื่อง work มากเลยเร็วเนี่ยเร็วเครื่องคุย
ความจำมันเยอะอยู่ค่ะ
ความจำเยอะ ความจำคนหรือความจำเครื่อง
เครื่อง
เวลาพูดเล่นขำๆเนาะระหว่างที่รอโหลด กำลังติดตั้ง โอ้บอกเวลาด้วยโอ้เครื่องนี้
มาละ
work มากเลย หนึ่งนาทีสามสิบเก้าวิสี่สิบวิ เครื่องฟาร์มเป็นไงบอกเวลาติดตั้งไหมมีเครื่องนี้มันมีเวลาด้วย
ของหนูติดตั้งเสร็จแล้ว
เอ้าโอ้โหนั่นไวกว่าอีก
เรียบร้อยแล้ว
อันนี้มันเป็นเวลาบันทึกหน้าจอค่ะ
เวลาที่หน้าจอ
ใช่ค่ะ
เอ้าก็เวลาติดตั้งอันเดียวกัน
ไม่อันเดียวกันค่ะ
โอเคเปิด ทำไม อ๋อทำไมเปิดทำไมนาปิดอ่ะ
อะไรวะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรา login ด้วยอีเมล ลองดูที่เข้าไปห้องเราในโหมดโทรศัพท์เป็นไง
มันก็จะเล่นง่ายกว่าไหม
ปึ้ง
นี่ไงมันเล่นง่ายกว่า
เห็นไหมโอ้นั่นแนวนอนได้ด้วย ไหน login ยัง login ด้วยอีเมลครับ Google ปึ๊บ แต่เครื่องเรา เครื่องเราใส่อีเมลไว้อยู่แล้วเด้งเข้าไปเลยใช่ไหม พูดพูดครับไม่ใช่พยักพยักหน้า
ค่ะ <laughs>
อัดหน้าจอไม่เห็นนะพยักหน้า
แล้ว
โอเคเข้ายัง
เข้าแล้วค่ะ
ทีนี้เราไปหาห้องเรายังไงทีนี้ในโทรศัพท์อะ ที่โปรไฟล์เราอยู่ตรงไหน
โปรไฟล์
เออนั่นไงห้องนั่นไงมาแล้วเออ
ห้อง
นั่นไงเห็นเห็นห้องไหมเนี่ยเออ
เห็นค่ะ
Industrial Material สอง X แปด สอง ปึ๊บเข้าไปปึ๊บ นาใส่อะไรแล้วบ้างห้องเรา ห้องเธอ
อ่าใส่แบบฝึกหัดก่อนเรียนค่ะแบบทดสอบก่อนเรียน
เราทดสอบการเรียนมี
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราโชว์สักหน่อยเลย เอาไปไหนล่ะ เดี๋ยวกำลังโหลด ฮะ ฟังไปดิ เครื่องน้ำหายไปไหนแล้วนะ ตะกี้คลิกไปห้องแล้วหายไปเลยเลย
เข้าใหม่
ฮะ
เข้าใหม่
จะใส่แล้ว ปึ๊บ นี่ คลิกเลยดิ ปึ๊บ อ่า โหลดเข้าห้อง
นี่ไงมันไปได้ด้วย ไปทำแบบทดสอบได้ด้วย
มีอะไรไปได้บ้าง อ๋อ นั่นแนวนอนก็ได้ใช่ไหม เอา
ใช่ค่ะ
ของน้ำไม่ work เว้ย
นี่ไงอาจารย์ มันจะทำแบบทดสอบได้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว เราทดสอบ ของน้ำไม่ work เออ มาแล้วแหม
มาแล้ว
ลืมเมื่อกี้ไม่ได้เปิดนอนว่ะ
เออ
ฮะ
มันก็เลยไม่เข้าเหรอ
ใช่
ตะกี้ไม่ได้เปิดอะไรนะ
ไม่ไม่ไม่ได้เปิด อ่า
อ๋อ ตะแคงอ่ะ
ใช่ค่ะ
แนวนอน โอเค ไหนลองเข้าไปเดินในห้องเลยดิ เหมือนในคอมไหม
วาย
ทำไมเครื่องมันแหลกกัน
เฮ้ย
ความจำเท่าไหร่ไม่ได้เปิดซ้อนกันหลายตัวเหรอ
ใช่ไหม
เพราะทำไมหนูมีสองตัว
หนูก็มีสองตัวเหมือนกัน
อืม เปิดในคอมไหมตัวหนึ่งไง ในคอมเปิดได้ป่ะ
วาย
ว้าย ไม่ค่อย work เลย เดี๋ยวต้องดูนะ มันเรียกเข้าไปหลายอันแล้วป่ะ โอเค ก็ประมาณนี้วิธีการติดตั้งโปรแกรม เดี๋ยวดูอาจจะมีซ้อนกันหลาย มีซ้อนกันหลายห้องเลย นิ่งยัง โอเคอันนี้
เออจริงด้วยว่ะ
อันนี้แบบทดสอบหรือเป็นเงินเศรษฐี
เป็นแบบทดสอบค่ะ
เอาเราคลิกไปที่เข้าได้ไหม ทำไมเป็นพาร์กินสันสั่นขนาดนั้น คลิก ปึ๊บ
ไปต่อ
นี่ let's go
Let's go ฮะ
อ้าว เข้าได้เฉยเลย โอเค นะ อันนี้เป็นบททดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน ก่อนเรียน โอเคเนาะ
ค่ะ
วิธีการโหลดแอป Spatial ในโทรศัพท์ แล้วก็ติดตั้ง อ่ะ โอเค
ห้องน้ำอ่ะ
ปิดยังไงล่ะ มา มา มาที่แอปตัวเดิมแหละ
กดตรงนี้กดตรงนี้